ครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงแป๊บนึง ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ jaja4399 นะครับ 07 ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำชุดครับ แนะนำชุด นี่ครับ ชุดแจกนะครับ เลเวล 80 อันนี้ชุดแจกนะครับ แบบชุดแฟชั่นครับ เลเวล 80 ครับ มาแนะนำความโหดให้ดูครับ ของโหดปั้นตัวใหม่แป๊บเดียวครับ ดูครับของสำหรับเกมแจก ของฟรีเลเวล อันนี้เราใช้ธนูธรรมดานะครับ เดี๋ยวลองซื้อธนูไฟ บัฟนะครับ ครับ นี่เซตของแจกทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาลองดูกัน เป็นยังไง ช่วงนี้ GM เข้าใจดีครับ แจกของโหดครับ ดูครับ เลเวล 91 นะครับ นี่ไม่ได้กินยาเคี้ยวเลยนะครับ ดูครับ อันนี้ของแจกนะครับ แนะนำมาเก็บเลเวลได้ครับ ลิงหินครับเลเวล85บวกครับ โปลิงหินนะครับเรียกติดปาก โปลิงหินนะครับ แนะนำมาเก็บเลเวลได้นะครับ สำหรับผู้ที่จะปั้นตัวใหม่ครับ กับ ช่วงนี้ ได้ของแจกโหดครับ แป๊บเดียวครับเก็บเวล ได้ของดีด้วยนะครับแล้วก็จะได้ ของต่างๆเนี่ยครับพวกนี้เราเก็บเข้าเซฟได้ครับ เราเลเวล100เดี๋ยวเราจะเปิดได้อีกทีจะได้อาวุธเทพโหดครับ ใช้ได้ครับไว้เก็บเวลสบายเลยครับ ไวเลย ของบางส่วนเราแบ่งเก็บเซฟ แบ่งเข้าเซฟ เก็บไว้ใช้ได้นะครับ แบ่งตัวอื่นใช้ได้นะครับภายใน ID เดียวกันนะครับ นี่ครับ เดิมๆครับของ ฟรีทั้งนั้นครับ ของแจกนะครับ ค่า status เท่านี้นะครับ มาเล่นกันได้ครับ แนะนำครับ ปั้นตัวใหม่ หรือจะเล่นตัวเก่า แต่มันโอนของไม่ได้นะไอ้ของใส่นี่มัน เดวไม่ได้ครับใส่ยัดคลังก็ไม่ได้ ได้เฉพาะตัวเขาจะให้โละตัวเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไม่รู้จุดหมายเหมือนกันครับ ครับเลเวล85บวกนะครับโปลิงหินนะครับมาเก็บเวลกันได้ครับ JJ 4399ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ